สนับสนุนรายการโดย โอ ทู ฟอร์เจน ชนิดหยด
กลับเข้าสู่รายการรวยทะลุรากหญ้ากับผมกายพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เรากำลังคุยเกี่ยวเรื่องเขาเรียกว่าตำนาน โอ ทู ฟาเวเจน ต้องขวดเขียวนะ ต้องขวดเขียวย้ำก่อน เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสินค้าอาหารเสริมพืชเนี่ยมันมีหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เรากำลังจะพูดถึงตำนาน ผู้สร้างตำนานนวัตกรรมใหม่เกี่ยวเรื่องสินค้าเกษตรอินทรีย์ก็คือ โอ ทู ฟาเวเจน เดี๋ยวนี้กายเขาเรียกพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็คือแบบชนิดหยด สาม หยดหรือ ห้า หยดลดต้นทุนเขาบอกแบบนั้นไร่หนึ่งรู้สึกว่าจะใช้ไม่ถึง สิบ บาทหรือ สิบ บาทประมาณนี้ ต่อเลยครูน้อย
ค่ะ
คือตอนนี้นวัตกรรมใหม่ตัวนี้เพิ่งเริ่มมาเปิดตลาดกระแสตอบรับเป็นไง
โอ้โหกระแสตอบรับนี่ท่วมท้นค่ะคุณกาย
อืม เพราะอะไรเพราะอะไรมัน
เพราะว่าคุณกายคิดดูว่า
ราคามันมันตอบโจทย์หรือไง
อ่า ราคาในเรื่องเล็กนะคะ
เรื่องเล็ก
เพราะว่าแปดปีที่ผ่านมานะคะคุณกาย
ครับ
ก็อย่างที่คุณน้อยบอก คุณน้อยเริ่มทำธุรกิจโอ
อ่า
ทู ฟาเวเจน
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ฮะ
ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ครับก็เจ็ดปีอะ
ถ้า ถ้าไม่ดีจริงนะคะ จะอยู่ได้ถึง เจ็ดแปด ปีไหม
บริษัทผู้ผลิตเจ๊งไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แต่นี่ แปด ปีเป็นการการันตีคุณภาพ
เออ
แล้วแต่เดิมนี่นะคะก็คือเราจะมีขวดละ
ครับ
หนึ่งร้อยซีซีราคา
ฮะ
เจ็ดร้อย บาท
ครับ
ขวดละ ห้าร้อยซีซี ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
ก็คือคนที่เขาใช้ใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วดีนะคะคุณกาย
อ่า ครับ
เขาไม่ซื้อหรอกค่ะขวดเล็ก เขาจะซื้อขวดใหญ่ขวดละสองพันเก้าร้อย
อืม ขวดใหญ่ไปเลย
บาท
ครับ
เพราะว่าขวดละ สองพันเก้าร้อย บาทนี่สามารถใช้ได้เป็นร้อยสองร้อยไร่นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนนาน้อยก็ใช้ขวดเล็กไป
ถูกต้องค่ะ
ชุดเล็กไป
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของชื่อเสียงของ
อืม
โอ ทู ฟาเวเจนเพราะว่า
ครับ
แปด ปีเนี่ยเป็นการการันตีคุณภาพ
ครับ
แล้วอย่างพวกคุณน้อยนะคะ ก็คือมีทีมงานมีลูกค้าเนี่ยอยู่
อืมทั่วประเทศ
เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศอยู่แล้ว
และที่สำคัญนะตอนนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงอย่าง โอ ทู โอ ทู ฟาเวเจน ตัวนี้ เขามาให้บริษัทวันกรีนเอเชีย
ค่ะ
เป็นคนทำตลาดไม่ใช่ขายตรงนะตอนนี้ไม่ใช่ขายตรงนะเป็นระบบอะไร
ค่ะ เป็นระบบแฟรนไชส์ค่ะคุณกาย
แฟรนไชส์เกษตรครบวงจร
ถูกต้อง
ไม่ได้มีสินค้าตัวนี้ตัวเดียวนะแต่เรากำลังจะพูดถึง โอ ทู ฟาเวเจน หยดจริงๆมันมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครบวงจร
ค่ะ
คิดว่าตลาดด้านนี้เป็นไง
โอ้โห มันคิดว่าตอนนี้ถือว่าเป็นนิมิตใหม่เลยนะคะคุณกาย
ครับ ฉีกมิติเลย
ฉีกมิติเลยค่ะเพราะว่าแต่เดิมนะคะ
ครับ
เราก็ทำธุรกิจแค่สินค้า
เออ
โอ ทู ฟาเวเจน อย่างเดียว แต่ตอนนี้บริษัทวันกรีนเอเชีย
ครับ วันกรีนเอเชียอา
นะคะ ก็คือมีทั้งอาหารเสริมพืชอาหารเสริมสำหรับสัตว์แล้วก็มีทั้งอาหารเสริมสำหรับคนด้วย
หารเสริมพืช ครับ ถูก
เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่นะคะ มาทำธุรกิจกับเราบริษัทวันกรีนเอเชีย
ครบวงจร อืม เป็นแบบแฟรนไชส์
มันเป็นบริษัทแฟรนไชส์นะคะก็คือ
ครับ อืม
ครบทุกอย่างเลยคุณกาย
ครบทุกอย่างมาที่ one stop service
ไม่ ต้องไปทำธุรกิจบริษัทกับบริษัทอื่นแล้ว เพราะตรงนี้มีครบทุกอย่าง
อ่า
แล้วนอกจากนั้นเรายังมีสื่อทีวีสื่อวิทยุช่วย
ครับ ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์โอทูฟาเวเจนตัวนี้ก็เป็นเครื่องการันตีคุณภาพอยู่แล้ว ถือว่าเป็นพระเอกของงานนี้เลยค่ะ
ครับนี่คือเขาเรียกว่าจุดขายเลย
ถูกต้องค่ะ
คิดว่าตลาดมันจะไปได้ไกลแค่ไหนมันตตอนนี้ตลาดพวกอาหารเสริมพืชมันไม่วายไปแล้วเหรอ
คิด ไม่ไหวค่ะ
รวมๆนะภาพรวมนะ
คือทุกวันนี้นะคะครูน้อยก็ยังขายได้อยู่
อ่า ครับ
โอทูฟาเวเจนนะคะ
อืม
แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็จะถามว่าทำไมไม่เห็นในจอทีวีเลยเอาบริษัทไปไหนไม่ได้โฆษณาแล้วเหรอครูน้อยยังขายอยู่ไหมครูน้อยก็บอกเขาตอบตลอดเลยนะคะในระยะหลายๆปีที่ผ่านมา
ครับ อ่า ครับ อ่าอ่า
ก็คือผลิตภัณฑ์โอทูฟาเวเจนนะคะก็ยังมีขายมีจำหน่ายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราไม่ได้โฆษณาทางทีวีเท่านั้นนะคะก็ตอนนี้ลูกค้าของครูน้อยทีมงานครูน้อยก็ยังสั่งซื้อยังขายกันตามปกติแต่ยอดขายมันไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนสมัยเมื่อ
ครับ โฆษณา ครับ เพราะมันไม่ได้โปรโมท
แต่เดิมเพราะว่าเราไม่ได้โปรโมทไม่ได้โฆษณาเพราะว่าปากเราปากเดียว
ครับ อ่า อืม
มันมันสู้สื่อมันมันจะไปเทียบกับสื่อทีวีไม่ได้คุณกาย
ครับ
อย่างวันนี้เรามาอัดรายการทีวีนะคะรายการ
เริ่มกลับมาใหม่แล้ว
ออกอากาศไปเนี่ยคนดูเราเป็นล้านล้านคน
อ่า ครับ
นั่งดูนอนดูอยู่ที่บ้านบ้านก็ได้ได้ดูได้ฟัง
อ่ะถ้างั้นใครมาเปิดแฟรนไชส์ก็ยิ้มสิ
โอ้ยสบายเลยค่ะก็เราก็จะแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดในแต่ละตำบลอำเภอทุกจังหวัดทั่วหมู่บ้านเลย
ใช่ไหม อ่า จำหน่ายครับ อืม แล้ว แล้วมีค่าบริหารศูนย์มีค่าอะไรพวกนี้อีกครบเครื่องแต่แต่รายละเอียดมันเยอะมันต้องมาคุยหลังเพราะว่าเขาจ่ายหลายเวอร์ชั่น
ถูกต้อง ค่ะ แล้วทีนี้ ค่ะ ค่ะถูกต้อง
อืม ฮะ
แล้วอย่างตอนนี้นะคะอย่างสมัยเมื่อแต่เดิมเมื่อเจ็ดแปด
ครับ ฮะ
ปีที่แล้ว
ครับ
เรามาแบบที่ว่าเรายังไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแต่วันนี้ทีมงานของเราที่มาทำธุรกิจมาทำ
ฮะ ครับ บริษัทวันกรีน
วันกรีนตอนนี้นะคะ
อ่า
เรามีทั้งลูกค้าอยู่ในมือเรามีทีมงานแล้วเราก็มีชื่อเสียงแล้วมีประสบการณ์แล้วคุณกาย
ครับ
คุณน้อยคิดว่าใครที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยแบบง่ายๆเลยค่ะ
อืม ง่ายกว่าเดิม
ง่ายกว่าเดิมอันนี้คุณน้อยรับรองกล้าการันตีคุณภาพเลยตรงนี้
ครับ ครับ แล้วบริษัทโรงงานผู้ผลิตมันจะมีคุณภาพคงเส้นคงวาหรือเปล่า
อ่าก็คือ
อ่า
อย่างที่คุณน้อยบอกแหละ
ครับ
วันนี้นะคะ โอ ทู ฟาเวเจน ขวดเขียวๆที่ตั้งอยู่นี้ก็คือคือเป็นสูตรเดิมนะคะ
อืม เวิลบริษัทเวิลโกร
สูตรดั้งเดิมบริษัทเวอร์โก
อ่าอ่า
นะคะก็คือแปดปีการันตีคุณภาพได้แล้วโรงงานของเรานะคะโรงงานเวอร์โกอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
แปดปี ครับ อืม ใหญ่เลยมาตรฐาน
นะคะโอ้เป็นโรงงานใหญ่โรงงานมาตรฐานส่งขายไปต่างประเทศด้วยนะคะโรงงานของเรานี่ก็ไม่ใช่โรงงานธรรมดานะคุณกาย
ครับ ต่างประเทศครับ อืม
มูลค่าน่ะเป็นโอ้โห
หลายร้อยล้านน่ะ
หลายร้อยล้านค่ะมีกำลังการผลิตโอ้โหเยอะ
ครับ ส่งเขาเรียกว่าเต็มที่
รับรองว่างานนี้นะคะ
อ่า
สื่อทีวีก็เต็มที่โรงงานการผลิตก็เต็มที่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับ ฮะ
ว่าสินค้าจะขาดตลาดสินค้าจะไม่มีขายแล้วแผนการตลาดแผนรายได้ของเราก็แบบสุดยอด
ไม่ไม่สลับซับซ้อน
ง่ายๆค่ะ
ไม่ใช่ระบบเครือข่ายขายตรงด้วยเป็นระบบแฟรนไชส์
ค่ะอย่างวันนี้คุณเปิดแฟรนไชส์กับเราคุณไปแนะนำต่อบอกต่อมันก็มีผลประโยชน์มีค่าแนะนำ
อืม ครับ ค่าบริหารอ่าอ่า
ซื้อซ้ำก็มีผลประโยชน์คุณกาย
ครับขายปลีก
ขายปลีกก็กำไรงาม
กำไรดีอ่า
โอ้โห วันนี้นะคะ ใครอยากจะปลดหนี้ใครอยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใครอยากจะได้ธุรกิจที่ดีๆนะคะวันนี้ครูน้อยว่าโทรมาหาเรารับรองว่าฝันของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็นมีสิทธิ์เป็นไปได้แน่นอนค่ะ
ฮะ ครับ สำคัญนะ โอ ทู ฟาเวเจนชนิดหยดเนี่ยนะหยดน้ำลายหยดติ๋งติ๋งเนี่ยนะ มันช่วยพืช ยังไงบ้างฮะ
คือ โอ ทูฟาเวเจน
อ่า
นะคะคุณสมบัติของมันก็คือ
ครับ
ไปช่วยขยายรากขยายเซลล์ทำให้พืชโตเร็วโตไว
อ่า ครับ อย่ารากเยอะ
แล้วก็มีภูมิต้านทานโรคด้วย
รากเยอะใช่ไหม
รากเยอะ
ไปเขาเรียกว่ากินอาหารเยอะ
เสร็จแล้วเมื่อรากเยอะ
เออ
อ่าเสร็จแล้วมันก็จะสามารถกินอาหารได้มากขึ้น
ได้เยอะ บำรุงลำต้น
ใช่
ผลผลิตก็ดี
ถูกต้องค่ะ
แบบนั้นใช่ไหม
คือ อ่าอย่าง โอ ทู ฟาเวเจน นะคะ
ครับ
พืชที่ใช้ โอ ทู ฟาเวเจน นะคะคุณกายอ่าอย่างสมมุติว่ามันสำปะหลัง
อืม ฮะ
แค่สามเดือนนี้สูงท่วมหัวเลยนะคะถ้าเราใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
ผมกลัวมันจะไม่มีหัวดิมีสูงเฉยๆอ่ะ
อ๋อ อันนี้รับรองค่ะของเรานี่บำรุงทุกส่วนของพืช
เพราะว่าโคราชเนี่ยมันเยอะนะ
เป็นโคราชนะคะ
เป็นเมืองมันเลยอ่ะอ่า
ก็คือมันสำปะหลังก็เยอะอ้อยก็เยอะค่ะ
ใช่ใช่ อ่า
อ่าก็คือถ้าพืชชนิดไหนก็ตามนะคะที่ได้นำผลิตภัณฑ์
อืม
โอ ทู ฟาเวเจน ไปใช้จะโตเร็วโตไว
เสริมโครงสร้าง
นะคะ โครงสร้างของพืชจะแข็งแรงนะคะพวกแมลงอะไรต่างๆนะคะมันจะไปกัดกินแปลงที่ไม่ได้ใช้
ครับ
โอ ทู
พูดไปเลยไม่ได้
อ้าวจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับ
เออ นี่มันอินทรีย์อ่า
สมมติง่ายๆ ถูกต้องมันจะเข็ดฟันค่ะเพราะเซลล์ของพืชจะแข็งแรง
อ่า
มากัดพืชที่ใช้ โอทูเนี่ยมัน
อ๋อมันแข็งแรงไม่อ่อนแอ
มันแข็งแรงแต่ถ้าไปใช้ยูเรีย
อืม อืมอืม
ปุ๋ยเคมีนะคะโอ้มันจะหวานกรอบอร่อยเป็นอาหารอันโอชะของพวกแมลง
กัดเข้าง่ายเปราะ ครับ
นะคะแล้วถ้าเป็นอ้อยนะคะคุณกาย
เออเออ
มันจะแตกกอเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
อืม
ลำก็ใหญ่คอป้องก็ยาวขึ้นอ้อยนะคะถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ฟาเวเจน ของเรานะคะปริมาณจะเพิ่มเป็นเท่าตัวน้ำหนักจะเพิ่มเป็นเท่าตัว
ครับ อืม
เคยได้เท่าไหร่คุณจะได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วมันอ่ะมันมันดกไหมหัวหัวมันดกไหม
มันสำปะหลังนะคะจะลงหัวตั้งแต่เดือนที่สอง
สำปะหลังเนี่ย อืม
มันสำปะหลังถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ฟาเวเจน นะคะถ้า
ครับ
สามเดือนนี้สูงท่วมหัวแต่ถ้ามันที่ไม่ได้ใช้
อืม
โอ ทู ฟาเวเจน นะคะสามเดือนห้าเดือนนี้ยังสูงแค่เอวอยู่เลย
แกนแกนเหรอต้นแกนแกน
ใช่ แล้วพืชที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ฮะ
โอ ทู ฟาเวเจน ของเรานะคะใบมันจะเป็นสีเขียวเข้มใบจะหนาใบจะเป็นมันคือเรามองดูนี่เราจะรู้เลยว่าพืชชนิดไหนใช้
อืม ฮะ ต่างกัน
โอ ทู ฟาเวเจน หรือพืชชนิดไหนที่ไม่ได้ใช้
ครับ
โอ ทู ฟาเวเจน
โอ้ขนาดนั้นเลย
ถูกต้องแล้วอย่างถ้าเป็นนาข้าวนะคะคุณกายอ่า ถ้าเป็นถ้าไม่ใช้ โอ ทู ฟาเวเจน นะคะมันจะขึ้นอ่าเมล็ดหนึ่งก็มีหนึ่งต้นหรืออาจจะแตกกอเป็นห้าต้นสิบต้นแต่ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์
ฮะ อ่า
โอ ทู ฟาเวเจน นะคะตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวแตกกอเป็นยี่สิบสามสิบต้น
ครับ
บางพันธุ์นะคะ
อืม
แตกกอเป็นเจ็ดสิบแปดสิบต้น
โอ้โห
แล้วแต่พันธุ์ข้าวนะคะ
แล้วยิ่งแบบหยดด้วยนะร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วคุณกายคิดดูว่า
อ่า
ข้าวหนึ่งต้นหนึ่งรวงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอ่าอ่ารวงเนี่ยมันใหญ่ขึ้นยาวขึ้น
เป็นสิบสิบต้น อ่า ฮะ
เมล็ดเต็มเมล็ดเต่ง
ครับ
ไม่มีเมล็ดลีบ
อืม
ได้น้ำหนักเพิ่มเป็นเท่าตัวได้ปริมาณเพิ่มเป็นเท่าตัว
แต่ที่แน่ๆเวลาหมดสิ
ตรงนี้ครูน้อยกล้าการันตีคุณภาพนะคะ เพราะครูน้อยทำการตลาดผลิตภัณฑ์โอทูวาเจนมาแปดปีแล้ว
อ่า ที่สำคัญให้โทรมาดีกว่าไอ้เบอร์เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะเพราะว่าเวลาหมด
ค่ะ ค่ะ
สอบถามได้ทันทีหรือหรือคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ก็
โทรเข้ามาอีกเข้ามาร่วมงานกัน
ก็คือตรงนี้นะคะครูน้อยก็จะฝากอยากจะฝากถึง
อืม อ่านิดนึงฮะเชิญ
ทั้งลูกค้าลูกทีมที่อยู่ทั่วประเทศนะคะ
ครับ ฮะ
วันนี้ครูน้อย โอ ทู กลับมาแล้วค่ะกลับมากับผลิตภัณฑ์โอทู
โอ โอทูฟาวเจนนะ
ฟาเวอร์เจน
ของบริษัท
ค่ะ รับรองว่า ประสบการณ์ของครูน้อยจากธุรกิจตรงนี้นะคะ แปด
ครับ
ปี แล้วก็คือตรงนี้นะคะ
ครับ
คิดว่าไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆวันนี้อาจจะเรียกน้ำย่อยนิดหนึ่งนะเพราะว่าเวลาน้อยเหลือเกินครูน้อยก็คุยแบบข้อมูลเยอะก็ต้องขอบคุณจริงๆวันนี้ที่มาร่วมรายการครับผมครับ ติดตามชมรายการรวยทะลุรากหญ้าได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอ